แล้วกัดกัดเก็บไป แล้วโอลิเวียครับตุ๋ยได้2ฮะ แล้วโอลิเวียครับเก็บกัดกัด และเรียบร้อยครับโอลิเวีย ไมโลครับเก็บไป1แล้วเก็บ double kill ครับ แล้วได้วาง bomb ด้วยแล้วไม่ได้วางแล้วไม่ลด โอ้ย วีต้าแต่วีต้ายิงไม่โดนครับ แล้วเจโฮปเก็บ KNTZ เก็บ789เจโฮปเก็บโอลิเวียอีก
นู่นเลยครับ โอ้โหเรา2 kill ครับอ้าว3 kill ครับอีทาเล่4 kill ครับโอ้โหเอาละฮะ จะปล่อยให้อิทาเล่ ace ไหม ace จนได้ครับโอ้โหอิทาเล่ ace แรกของคู่นี้ครับ